จังหวัดอุบลราชธานี เมืองดอกบัวงาม แม่น้ำสองสี มีปลาแซบหลาย หาดทรายแก่งหิน ถิ่นไทยนักปราชญ์ ถวยราชใฝ่ธรรม งามล้ำเทียนพรรษา ผาแต้มก่อนประวัติศาสตร์ สำนักงานเขตการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขต สอง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จังหวัดอุบลราชธานี ที่ตั้ง หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า หมู่ เจ็ด ถนนเลี่ยงเมือง ตำบลแจระแม อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี นำโดยท่านผู้ช่วยผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขต สอง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จังหวัดอุบลราชธานี ดอกเตอร์มงคล ตรีกิจจานนท์ มีผลการดำเนินโครงการสำนักงานสีเขียวดังนี้ หมวดที่ หนึ่ง การกำหนดนโยบายและการวางแผนการดำเนินงาน และปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง มีการกำหนดบริบทองค์กร และขอบเขตการจัดการสิ่งแวดล้อม จำนวน สามหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบสามจุดหกศูนย์ ตารางเมตร มีพนักงานและลูกจ้างที่ปฏิบัติงานในสำนักงานจำนวน สี่ร้อยเก้าสิบ คน กฟช สอง มีหน้าที่ควบคุมกำกับดูแลการไฟฟ้าในความรับผิดชอบ แปด จังหวัด คืออุบลราชธานี ศรีสะเกษ ยโสธร อำนาจเจริญ ร้อยเอ็ด มุกดาหาร มหาสารคาม และกาฬสินธุ์ ซึ่งกิจกรรมต่างๆ มีทั้งการปฏิบัติงานภายในสำนักงาน และภายนอกสำนักงาน เช่นงานให้บริการธุรกิจเสริม การจัดการข้อร้องเรียน การจัดงานมิเตอร์หม้อแปลง งานสถิติวิเคราะห์การซื้อขายพลังงานไฟฟ้า และหน่วยสูญเสีย เป็นต้น ผู้ช่วยผู้ว่าการการไฟฟ้าเขต ได้ลงนามและประกาศใช้งานนโยบายสิ่งแวดล้อม ที่ครอบคลุมหลักเกณฑ์โครงการสำนักงานสีเขียว มีทั้งหมด เจ็ด ข้อ ประกาศณวันที่ หก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และกำหนดแผนการดำเนินโครงการสำนักงานสีเขียว ให้คณะกรรมการหมวด หนึ่ง ถึงหมวด หก ดำเนินการตามแผนที่กำหนดไว้ มีการแต่งตั้งคณะกรรมการบริหารจัดการด้านสิ่งแวดล้อม สอง คณะ คือคณะกรรมการฝ่ายบริหาร และคณะกรรมการฝ่ายดำเนินงาน พร้อมกำหนดหน้าที่ความรับผิดชอบอย่างชัดเจน หมวดที่ หนึ่ง ได้วิเคราะห์ประเด็นปัญหาด้านสิ่งแวดล้อม และการใช้ทรัพยากร โดยวิเคราะห์ครอบคลุมทั้งเหตุการณ์ปกติ ผิดปกติ และสภาวะฉุกเฉิน สามารถสรุปประเด็นปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมได้ดังนี้ ด้านทรัพยากร คือการใช้พลังงานไฟฟ้า และน้ำมันเชื้อเพลิง ด้านมลภาวะ คือควันไอเสีย และฝุ่นจากเครื่องปรับอากาศ ซึ่งกฟช สอง ได้กำหนดมาตรการเพื่อลดการใช้ทรัพยากร และจัดการปัญหามลภาวะที่เกิดขึ้น นอกจากนี้ได้กำหนดทบทวนปัญหาสิ่งแวดล้อมอย่างน้อยปีละหนึ่งครั้ง การกำหนดเป้าหมายและตัวชี้วัด ด้านการใช้ทรัพยากรของเสีย และปริมาณการปล่อยก๊าซเรือนกระจก ดังนี้ การใช้พลังงานไฟฟ้า น้ำมันเชื้อเพลิง น้ำ หมึกพิมพ์ และปริมาณการปล่อยก๊าซเรือนกระจก มีเป้าหมายลดลง ห้าเปอร์เซ็นต์ จากปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง การใช้กระดาษ มีเป้าหมายลดลง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากปี สองพันห้าร้อยหกสิบ และปริมาณของเสียที่นำกลับมาใช้ใหม่ มากกว่า สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากปริมาณของเสียทั้งหมด กฟช สอง ได้จัดทำโครงการเพื่อแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน จำนวน สาม โครงการ คือโครงการก่อสร้างอาคารโรงพักขยะ โครงการติดตั้งระบบผลิตไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ และโครงการลดการใช้พลังงานไฟฟ้า เจ็ดเปอร์เซ็นต์ มีการวิเคราะห์ข้อมูลปริมาณการปล่อยก๊าซเรือนกระจก เปรียบเทียบกับค่าเป้าหมาย และแจ้งเวียนเป็นประจำทุกเดือน มีการรวบรวมและจัดทำทะเบียนกฎหมาย พร้อมทั้งประเมินความสอดคล้องของกฎหมาย กับการดำเนินการจัดการสิ่งแวดล้อมของสำนักงานกฟช สอง จำนวน สอง ครั้งต่อปี พร้อมกันนี้มีการประชุมทบทวนผลการดำเนินงาน ร่วมกับคณะกรรมการ ซึ่งกำหนดประชุมทบทวนโดยฝ่ายบริหาร และได้มีการประชุมทบทวนอย่างต่อเนื่อง ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หมวดที่สอง การสื่อสารและสร้างจิตสำนึก มีการอบรมให้ความรู้และประเมินความเข้าใจ มอบหมายหน้าที่ให้คณะกรรมการอบรม ให้ความรู้ และสร้างจิตสำนึกในการดำเนินโครงการสำนักงานสีเขียว ได้อบรมให้ความรู้พนักงานรวมทั้งสิ้น สี่ร้อยเก้าสิบ คน ดำเนินการฝึกอบรมให้ครอบคลุมถึงพนักงาน ลูกจ้าง แม่บ้าน รปภ ร้านค้า และนักศึกษาฝึกงาน มีการฝึกอบรม สาม ครั้ง ผู้เข้าอบรมคิดเป็น เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มีการประเมินการฝึกอบรมก่อนและหลังการฝึกอบรม บันทึกประวัติการฝึกอบรมตามแบบฟอร์ม และได้บันทึกในระบบ Extranet ประวัติส่วนตัวของพนักงาน มีการกำหนดช่องทางการสื่อสารภายในและภายนอกองค์กร มีทั้งสิ้น เก้า ช่องทาง พร้อมกำหนดผู้รับผิดชอบ เพื่อสื่อสารประชาสัมพันธ์ไปยังพนักงาน และบุคลากรภายนอก ได้แก่ ช่องทางระบบสารบรรณอิเล็กทรอนิกส์ กลุ่ม ไลน์ Facebook บอร์ดประชาสัมพันธ์ ป้ายประกาศ เสียงตามสาย Green Talk ช่องทางการสื่อสารที่เข้าถึงพนักงานได้ดีที่สุด คือช่องทางการจัดกิจกรรม Green Talk เป็นการพูดบรรยายโต้ตอบให้ความรู้กับพนักงาน พนักงานจะมีความเข้าใจโครงการสำนักงานสีเขียวมากที่สุด สามารถจดจำและโต้ตอบได้ พร้อมทั้งทำการสุ่มประเมินความรู้ มีการแต่งตั้งคณะกรรมการเพื่อติดตามข้อร้องเรียนและข้อเสนอแนะ กำหนดช่องทางรับข้อเสนอแนะเกี่ยวกับสำนักงานสีเขียว ได้แก่กล่องรับความคิดเห็น กลุ่ม ไลน์ Facebook หรือ Google Form มีการสรุปข้อร้องเรียนรายงานเสนอที่ประชุมฝ่ายบริหาร และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อปรับปรุงแก้ไข หมวดที่สาม การใช้ทรัพยากรและพลังงาน คณะกรรมการหมวดที่สาม ได้ดำเนินการดังนี้ หนึ่ง กำหนดมาตรการประหยัดทรัพยากรและพลังงาน สอง เปรียบเทียบการใช้ทรัพยากรและพลังงาน สาม ดำเนินกิจกรรมลดการใช้ทรัพยากรและพลังงาน มีการกำหนดมาตรการการประหยัดทรัพยากรและพลังงานที่เหมาะสมกับสำนักงาน ประกอบด้วย ห้า มาตรการหลัก มาตรการประหยัดพลังงานไฟฟ้า เช่นการติดตั้งสวิตช์กระตุกประจำโต๊ะปฏิบัติงาน และปิดเมื่อไม่อยู่ปฏิบัติงาน ติดตั้งสวิตช์ตรวจจับการเคลื่อนไหวในห้องน้ำ มาตรการประหยัดน้ำ เช่นไม่ปล่อยให้น้ำไหลตลอดเวลาในการล้างมือ ติดตั้งอุปกรณ์เปิดปิดน้ำอัตโนมัติ ในอ่างล้างมือและโถปัสสาวะ มาตรการประหยัดเชื้อเพลิง โดยนำรถยนต์ของกฟผ.เข้าร่วมโครงการทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสิบเจ็ด คัน มีมาตรการควบคุมความเร็ว ตรวจสอบลมยาง การบำรุงรักษาตามวาระ มาตรการประหยัดกระดาษและหมึกพิมพ์ เช่นการใช้กระดาษที่ผ่านการใช้งานแล้วหนึ่งหน้า กลับมาใช้งานในหน้าที่สอง มาตรการประหยัดเครื่องเขียน และอุปกรณ์สำนักงาน เช่นมีการควบคุมการเบิกเครื่องเขียน และอุปกรณ์สำนักงาน และใช้วัสดุสำนักงานร่วมกัน มาตรการจัดประชุมและนิทรรศการ เช่นการใช้ระบบประชุมแบบไร้กระดาษ นำสื่ออิเล็กทรอนิกส์มาใช้ในการส่งข้อมูลเพื่อการประชุม ได้แก่ การลงทะเบียนและการดาวน์โหลดเอกสารผ่าน คิว อาร์ Code จัดเตรียมขนาดห้องประชุม ทั้งภายในและภายนอกอาคาร ให้เหมาะสมกับจำนวนผู้เข้ามาใช้งานในห้องประชุม และกำหนดมาตรการควบคุมการใช้ห้องประชุม เช่นการจัดเตรียมอาหารเครื่องดื่ม ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เพื่อลดปริมาณขยะ มีการดำเนินการเปรียบเทียบการใช้ทรัพยากรและพลังงานสะสม เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ดังนี้ ดำเนินการเปรียบเทียบการใช้น้ำ ผลการดำเนินการลดลง ยี่สิบสี่จุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ บรรลุเป้าหมาย การใช้ไฟฟ้า ผลการดำเนินการลดลง สิบเอ็ดจุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ บรรลุเป้าหมาย การใช้น้ำมันเชื้อเพลิง ผลการดำเนินการเพิ่มขึ้น ยี่สิบจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่บรรลุเป้าหมาย การใช้กระดาษ ผลการดำเนินการลดลง แปดสิบเอ็ดจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ บรรลุเป้าหมาย เพื่อส่งเสริมการนำพลังงานสะอาดมาใช้ทดแทน กฟชสอง ได้มีการติดตั้งระบบผลิตไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ ขนาด ห้าสิบ กิโลวัตต์ บนหลังคาอาคารควบคุมการจ่ายไฟ กฟชสอง ผลิตได้เฉลี่ย หกพันห้าร้อย หน่วยต่อเดือน มีการรายงานผลจำนวนการจัดประชุม ที่จัดการประชุมแบบไร้กระดาษ และระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ โดยแจ้งให้ทุกหน่วยงานทราบเป็นประจำทุกเดือน มีการดำเนินกิจกรรมลดการใช้พลังงานและทรัพยากร เพื่อสร้างความตระหนัก ดังนี้ กิจกรรมเดินรณรงค์ประหยัดพลังงานและทรัพยากร กิจกรรมการตรวจสอบและเปลี่ยนขวดน้ำในโถสุขภัณฑ์เพื่อการประหยัดน้ำ กิจกรรมการตรวจสอบการรั่วไหลของน้ำและซ่อมแซมทั้งภายในและภายนอกสำนักงานเขตกฟชสอง มีกิจกรรมขอความร่วมมือจัดกิจกรรมประชุมสำหรับโรงแรมที่ไม่ผ่านการรับรองเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม หมวดที่สี่ การจัดการของเสีย มีการกำหนดมาตรการการลดขยะ คัดแยกขยะก่อนทิ้ง โดยกำหนดจุดทิ้งขยะภายนอกอาคาร รวม สาม จุด ซึ่งติดตั้งถังขยะ สี่ ประเภทได้แก่ ขยะทั่วไป ขยะรีไซเคิล ขยะย่อยสลายได้ และขยะอันตราย ได้ติดตั้งถังขยะรีไซเคิล และขยะทั่วไป สำหรับจุดทิ้งขยะภายในอาคารสำนักงานจำนวน สิบหก จุด โดยจัดทำสติกเกอร์และป้ายบ่งชี้ถังขยะ เพื่อให้ง่ายต่อการแยกขยะก่อนทิ้ง ติดตั้งถังขยะในห้องน้ำ ห้องละ หนึ่ง จุด มีการบันทึกปริมาณขยะแยกประเภท และรายงานผลเป็นประจำทุกเดือน จัดทำแบบฟอร์มการตรวจสอบขยะ กำหนดผู้รับผิดชอบ และมีการสุ่มตรวจจากคณะกรรมการในหมวด มีการจัดตั้งโรงพักขยะ เป็นโรงพักขยะที่สะอาด ลมผ่านได้ดี และสะดวกสำหรับรถเก็บขยะของเทศบาลเมืองแจระแม ในการเข้ามาจัดเก็บขยะสัปดาห์ละ สาม ครั้ง มีการติดตามเส้นทางการส่งขยะเพื่อไปกำจัดของเทศบาลเมืองแจระแม มีแนวทางการลดปริมาณขยะและการนำไปใช้ประโยชน์ โดยการออกมาตรการการลดขยะภายในสำนักงาน ได้แก่ การรณรงค์ลดการใช้ถุงพลาสติกหูหิ้วและกล่องโฟม และหันมาใช้ภาชนะบรรจุอาหารที่นำกลับมาใช้ใหม่ได้ เช่นถุงผ้า แก้วน้ำ หรือกล่องข้าว กำหนดมาตรการการใช้กระดาษ เอ สี่ ทั้งสองหน้า ก่อนทิ้งเป็นขยะรีไซเคิล สำหรับขยะรีไซเคิล ได้นำขยะไปขายให้ร้านรับซื้อของเก่า เพื่อสร้างมูลค่าที่ถูกต้องตามกฎหมาย และได้รับอนุญาตให้จัดการขยะรีไซเคิล นำเศษอาหารที่เหลือจากโรงอาหารไปเลี้ยงสัตว์ นำเศษใบไม้ในสำนักงานมาทำปุ๋ยหมัก และนำมาใช้จริงในสำนักงาน จัดเตรียมกล่องใส่ฝาอลูมิเนียม เพื่อนำไปบริจาคอย่างน้อยปีละหนึ่งครั้ง สำนักงานกฟชสอง ได้ประเมินผลการนำเศษอาหาร เศษใบไม้ และขยะรีไซเคิล ที่นำไปใช้ประโยชน์ พบว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีการนำขยะกลับไปใช้ประโยชน์ได้ถึง สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จากปริมาณขยะทั้งหมด ในส่วนของการจัดการน้ำเสีย มีการติดตั้งเครื่องเติมอากาศในระบบบำบัดน้ำเสียจำนวน สาม อาคาร มีการติดตั้งถังดักไขมัน บริเวณจุดล้างภาชนะทุกจุด กำหนดจุดล้างภาชนะภายในอาคารและนอกอาคาร โดยติดตั้งป้ายขั้นตอนการล้างภาชนะทุกจุด ติดตั้งถังทิ้งเศษอาหารในโรงอาหาร รวมถึงทำป้ายประชาสัมพันธ์ ให้พนักงานทิ้งเศษอาหารก่อนเก็บจานที่ใช้แล้ว จัดหาถาดรองรับน้ำมันหม้อแปลง และใส่ซับน้ำมัน ติดตั้งไว้ที่โรงซ่อมหม้อแปลง รวมถึงมีหนังสือรับรองการตรวจสอบน้ำเสีย จากสำนักงานสิ่งแวดล้อมที่ สิบสอง จังหวัดอุบลราชธานี หมวดที่ ห้า สภาพแวดล้อมและความปลอดภัย ประกอบด้วย ห้า หัวข้อได้แก่ อากาศในสำนักงาน แสงในสำนักงาน เสียง ความน่าอยู่ และการเตรียมความพร้อมต่อสภาวะฉุกเฉิน หนึ่ง อากาศในสำนักงาน กำหนดผู้รับผิดชอบตามแผนการดูแลรักษาเครื่องปรับอากาศ มีการกำหนดแผนการตรวจสอบแบ่งเป็นสองส่วน ส่วนที่หนึ่ง วาระทุกเดือน กำหนดให้ทำความสะอาด ส่วนที่สอง วาระทุกหกเดือน กำหนดแผนการบำรุงรักษา เครื่องถ่ายเอกสาร เครื่องพิมพ์เอกสาร ใช้มาตรการควบคุมมลพิษทางอากาศ มีการกำหนดแผนการทำความสะอาดทุกวัน ผ้าม่าน พรม ทุกสัปดาห์ จุดสูบบุหรี่ มีการกำหนดจุดสูบบุหรี่จำนวน สาม จุด และติดป้ายรณรงค์การเลิกสูบบุหรี่ และผลทางร่างกายของการสูบบุหรี่ มลพิษทางอากาศที่เกิดจากควันรถยนต์ กำหนดมาตรการควบคุมควันจากท่อไอเสียรถยนต์ พร้อมติดป้ายขอความร่วมมือ ดับเครื่องยนต์ขณะจอดรถ และปลูกต้นไม้ทรงสูง เพื่อลดมลพิษทางอากาศ สอง แสงในสำนักงาน ดำเนินการตรวจวัดความเข้มของแสงสว่างปีละหนึ่งครั้ง โดยเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยระดับวิชาชีพ สาม เสียง ดำเนินการตรวจวัดเสียงในสำนักงาน นอกจากนี้ได้กำหนดมาตรการรองรับ เพื่อจัดการเสียงที่มาจากทั้งภายในและภายนอกสำนักงาน สี่ ความน่าอยู่ ดำเนินการแบ่งพื้นที่ พร้อมกำหนดหน้าที่ความรับผิดชอบของแต่ละพื้นที่ และติดตั้งป้ายบ่งชี้สำนักงานกฟชสอง มีอาคารสำนักงานจำนวน ห้า อาคาร จัดสร้างห้องประชุมนอกอาคารจำนวนหนึ่งห้อง ได้แก่ ห้องประชุมพอเพียง กำหนดพื้นที่จอดรถยนต์ จัดทำพื้นที่พักผ่อนหย่อนใจ และพื้นที่สีเขียว การควบคุมสัตว์พาหะนำโรค กำหนดแนวทางการป้องกัน พร้อมจัดทำแผนการควบคุม และตรวจสอบร่องรอยสัตว์ทุกวันจันทร์ พร้อมกำหนดแนวทางการจัดการ เมื่อพบร่องรอยสัตว์พาหะนำโรค ห้า การเตรียมความพร้อมต่อสภาวะฉุกเฉิน มีการกำหนดแผนการฝึกอบรม และอพยพหนีไฟ สำหรับการอบรมดับเพลิงขั้นต้น มีผู้ผ่านการอบรมไม่น้อยกว่าร้อยละสี่สิบของพนักงานทั้งหมด และพนักงานทุกคนเข้าฝึกซ้อมอพยพหนีไฟ อย่างน้อยปีละหนึ่งครั้ง มีการกำหนดเส้นทางหนีไฟ ธงนำทางหนีไฟไปยังจุดรวมพล พร้อมสื่อสารให้พนักงานทุกคนได้รับทราบ จุดรวมพล อยู่บริเวณสนามฟุตบอล กฟชสอง มีการจัดทำแผนฉุกเฉินกรณีเกิดเหตุเพลิงไหม้ที่เป็นปัจจุบัน ความเพียงพอ และการพร้อมใช้งานของอุปกรณ์ระบบดับเพลิง และป้องกันอัคคีภัย และระบบสัญญาณแจ้งเหตุเพลิงไหม้ สำหรับเครื่องดับเพลิง มีการติดตั้งทั้งหมดทุกอาคารจำนวน เก้าสิบ เครื่อง และตรวจสอบการใช้งานตามแผนเดือนละหนึ่งครั้ง มีการตรวจสอบทางเทคนิคทุก หก เดือน โดยเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยระดับวิชาชีพ สัญญาณแจ้งเหตุเพลิงไหม้ และ Smoke Detector มีการตรวจสอบปีละหนึ่งครั้ง พร้อมสื่อสารให้พนักงานทุกคนเข้าใจถึงวิธีการใช้ และการตรวจสอบ หมวดที่ หก เรื่องการจัดซื้อจัดจ้าง มีการจัดซื้อจัดจ้างสินค้าที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม กำหนดให้มีผู้รับผิดชอบในการจัดซื้อ ผู้รับผิดชอบค้นหาร้านค้าในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานี มีการตรวจสอบสินค้าตามบัญชีรายชื่อที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และแจ้งเวียนแหล่งสืบค้นสินค้า เพื่อให้สามารถตรวจสอบได้ง่าย การจัดซื้อสินค้าที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมดำเนินการสำเร็จได้ตามเป้าหมาย จึงได้จัดทำบัญชีรายชื่อรายการสินค้าที่จัดซื้อในแต่ละเดือน เพื่อให้แต่ละกองสามารถเลือกซื้อสินค้าที่ได้รับฉลากสิ่งแวดล้อม ชนิดใดก็ได้ เพื่อนำมาคำนวณให้มีการจัดซื้อตามหลักเกณฑ์ที่ สาม คือการจัดซื้ออย่างน้อย สาม ฉลาก และมีสินค้า เก้า รายการ กฟช สอง ได้รับการจัดสรรควบคุมการจัดซื้อไม่ได้ คือเครื่องพิมพ์ เครื่องถ่ายเอกสาร ทำให้มีการจัดซื้อตลับหมึกที่ใช้งานกับเครื่องพิมพ์ ไม่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เพื่อเป็นการลดขั้นตอนการรายงานการจัดซื้อจัดจ้าง รวมทั้งบริการ การใช้โรงแรมต่างๆ การรายงานจาก สิบ กอง สาม ฝ่าย ซึ่งในแต่ละเดือนมีจำนวนรายการมาก ต้องใช้กระดาษในการรายงาน หมวด หก จึงได้จัดทำนวัตกรรมเขียนโปรแกรม Google Form ให้ทุกหน่วยงานกรอกข้อมูลผ่านลิงก์รายงานทุกเดือน ลดเวลา ลดการใช้กระดาษ ผลการจัดซื้อสินค้าที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมตั้งแต่เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สามารถดำเนินการผ่านเกณฑ์ที่กำหนด การจัดจ้างหน่วยงานและบุคลากรภายนอก มีการประเมินก่อนการคัดเลือก ทำข้อตกลงก่อนเข้าปฏิบัติงาน ผู้รับจ้างรับทราบข้อตกลง จัดทำใบ Work Permit เมื่อดำเนินการแล้วเสร็จ จะมีการประเมินผู้รับจ้าง สำหรับผู้รับจ้างรายบุคคลและบริษัท ประกอบด้วย หนึ่ง ยามรักษาความปลอดภัย สอง แม่บ้านทำความสะอาด สาม คนสวน สี่ ร้านอาหาร ห้า ร้านกาแฟ และ หก ร้านถ่ายเอกสาร มีการรับทราบข้อตกลง และทำหนังสือถึงบริษัททำความสะอาด ขอความร่วมมือใช้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม รวมทั้งให้ทุกส่วนปฏิบัติตามมาตรการ ข้อกำหนดควบคุมต่างๆ และยังได้ทำหนังสือขอความร่วมมือกับโรงแรม เมื่อไปใช้บริการจัดอบรม จัดประชุมสัมมนา โดยให้ทุกโรงแรมดำเนินการตามมาตรการที่เกี่ยวกับวัสดุ อุปกรณ์ การจัดซื้อเครื่องดื่มและของว่าง ให้เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
พี อี เอ ทันโลก บริการดี มีคุณธรรม Motto Green Office พี อี เอ เอ็น อี ทู มุ่งมั่น ก้าวสู่สำนักงานสีเขียว พี อี เอ สว่างทั่วทิศ สร้างคุณภาพชีวิตทั่วไทย การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค เขต สอง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จังหวัดอุบลราชธานี ขอขอบคุณ คณะกรรมการ ตรวจประเมินโครงการ สำนักงานสีเขียว ขอบคุณค่ะ